สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพประชาชนณโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมตำบลห้วยราชอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ ในวันนี้โปรดให้หน่วยแพทย์พอสวจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตรวจสุขภาพทั่วไปบริการด้านทันตกรรมและแพทย์แผนไทยแก่ประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนให้คำแนะนำส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพเพื่อป้องกันโรคโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมีผู้เข้ารับบริการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนปัญหาสุขภาพที่พบส่วนใหญ่ได้แก่โรคระบบกล้ามเนื้อโรคระบบทางเดินหายใจและโรคระบบทางเดินอาหารซึ่งมูลนิธิพอสวรับผู้ป่วยที่ต้องรักษาต่อเนื่องหรือรักษาตลอดชีวิตไว้เป็นคนไข้ในการดูแลของมูลนิธิ สิบหก คนในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ทีมแพทย์ผู้ทำการตรวจรักษาประชาชนนำผู้ป่วยเฝ้าซึ่งมีพระปฏิสันถานกับผู้ป่วยและญาติเพื่อซักประวัติถึงอาการของโรคและมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์เพื่อหาแนวทางการรักษาอย่างเหมาะสมโดยทรงรับผู้ป่วยสี่คนไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์ที่ป่วยด้วยโรคกระจกตาย้วยมะเร็งกระดูกมะเร็งหลอดอาหารและไตวายส่งต่อไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทุกรายพร้อมพระราชทานเงินจากมูลนิธิจุฬาภรณ์แก่ผู้ป่วยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายในเบื้องต้น จากนั้นเสด็จเข้าภายในหอประชุมพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการแก่ผู้แทนกรรมการและอนุกรรมการพระราชทานเข็มเครื่องหมายพอสวเข็มพระนามาภิไธยย่อสวและโล่แก่อาสาสมัครพอสวจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันมีแพทย์ หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ทันตแพทย์ หนึ่งร้อยสาม คน เภสัชกร เก้าสิบหก คน พยาบาลวิชาชีพ เก้าร้อยหกสิบแปด คน อาสาสมัครสายแพทย์และสาธารณสุขประเภทอื่นๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน และอาสาสมัครสายสนับสนุน เก้าร้อยห้าสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม คน โอกาสนี้นายแพทย์ยุทธโพธารามิกเลขาธิการมูลนิธิพอสวนำอาสาสมัครพอสวจังหวัดบุรีรัมย์ร้องเพลงใจดวงหนึ่งถวาย เมื่อจบแล้วพระราชทานพระดำรัสแก่อาสาสมัครพอสวจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
วันนี้ที่ พี่มานี่นี่ ถ้าประเมินละสามหน ติดกัน ก็ มีวันแรก วันแรกที่ไหนนะคะ วันแรกนั่น
ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษพระพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะ มันไกลมาก จากที่พัก แต่ว่าก็ ก็ไปจนได้ค่ะ พี่แม้จะหนักเพียงไหน ก็ยังสู้ ได้ได้เจอ น้องๆพอสว พี่ก็มีกำลังใจแล้ว
ต่อจากนั้นเสด็จออกจากหอประชุมพระราชทานถุงยางชีพแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และผู้แทนทหารรวมหนึ่งร้อยชุดเพื่อเชิญไปมอบแก่ทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในเขตแนวพื้นที่ชายแดนต่อไป ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดอย่างความปลื้มปิติแก่ราษฎรเป็นล้นพ้นที่ได้ชื่นชมพระบารมีและซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยในเรื่องสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทั้งยังอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเป็นการสร้างสาธารณประโยชน์ด้านการส่งเสริมสุขภาพที่ดีในเชิงรุกให้แก่ประชาชนที่เจ็บป่วยยากไร้และด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขขั้นพื้นฐานซึ่งแต่ละจังหวัดแพทย์อาสาจะออกหน่วยเฉลี่ยเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลือครอบครัวพลทหารอดิศรซึ่งเหยียบกับระเบิดข้อเท้าขวาขาดที่ปราสาทตาควายค่ะโดยบอกว่าขอบคุณที่ลูกชายทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยซึ่งตอนนี้ทางอำเภอก็ยังเตรียมปรับปรุงบ้านพักให้ด้วยเพราะว่าฐานะค่อนข้างยากจนนะคะ นายอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานายสรวิทย์เหล่านินร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอประทายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่นำสิ่งของอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งและนำเงินจำนวนหนึ่งไปมอบให้กับครอบครัวของพลทหารอดิศรป้อมกลางหรือว่าโก้ค่ะโดยเป็นทหารสังกัดกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าขวาขาดจากการเหยียบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ณ ตอนนั้นนะคะน้องโก้ออกตรวจแนวบังเกอร์บริเวณปราสาทตาควายที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาและตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สำหรับบ้านของน้องโก้นะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวสภาพเก่าทรุดโทรมเนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนค่ะโดยทางอำเภอประทายได้เตรียมปรับปรุงบ้านให้ด้วยทำให้ครอบครัวของน้องโก้รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณคนไทยที่ช่วยเหลือและส่งมอบกำลังใจให้กับครอบครัวโดยนายอำเภอบอกว่าวันนี้มาให้กำลังใจและมามอบความช่วยเหลือในเบื้องต้นและขอบคุณพลทหารโก้ที่ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มกำลังในการปกป้องแผ่นดินไทย
หน่วยงานต่างๆลงมาช่วยเบื้องต้นก่อนมาดูมาให้กำลังใจก่อนตอนนี้นะครับมาให้กำลังใจ แล้วก็มาขอบคุณว่า พลทหารโก้เนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย
อำเภอละหารทรายและเทศบาลหนองแวงได้เปิดซ้อมแผนอพยพแล้วก็ซ้อมดับเพลิงให้กับครูและนักเรียนแนวชายแดนค่ะแม้ว่าสถานการณ์เหมือนจะนิ่งแต่ก็เป็นการซ้อมไว้เพื่อความไม่ประมาทนะคะ โดยที่เทศบาลตำบลหนองแวงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ได้นำทีมชุดผจญเพลิงเพื่อมาซ้อมแผนการอพยพแล้วก็ซ้อมการดับเพลิงเสมือนจริงให้กับครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านหงอนไก่หรือว่าโคกสง่าที่อำเภอหนองแวงนะคะทางคุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยตั้งใจนะบอกว่าซ้อมไปก็ตื่นเต้นด้วยนะคะทางคุณบุญธรรมศรีวงศานายกเทศบาลตำบลหนองแวงอำเภอละหารทรายบอกว่าแม้ว่าตอนนี้ตามแนวชายแดนจะไม่มีปะทะกันแต่ว่าสถานการณ์ทั่วไปก็ยังคงอึมครึมอยู่ไม่มั่นใจนะคะดังนั้นการซ้อมแผนการอพยพและซ้อมแผนการผจญเพลิงจึงเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งครูและนักเรียนควรรู้แล้วก็ปฏิบัติได้จริงอย่างถูกวิธีถ้าหากเกิดเหตุไม่คาดคิดดังนั้นซ้อมไว้นะคะเพื่อป้องกันการสูญเสียค่ะ
ที่จังหวัดสระแก้วก็ย่นเวลาการเปิดประตูด่านเล็กรับคนไทยและผลักดันชาวกัมพูชาเหลือแค่สองวันเพื่อควบคุมสถานการณ์และยังช่วยลดความแออัดของชายแดนด้วยนะคะโดยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ค่ะได้ปรับมาตรการเกี่ยวกับการเปิดด่านประตูเล็กโดยจะเปิดจากเดิมนะคะที่มีการเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาบ่ายโมงไปจนถึงสี่โมงเย็นล่าสุดมีการประกาศย่นระยะเวลาและจะลดจำนวนวันที่เปิดเป็นวันพุธและวันอาทิตย์เหลือแค่สองวันค่ะเพื่อควบคุมสถานการณ์และลดความแออัดบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วโดยเจ้าหน้าที่บอกว่าได้ต้องต้องมีการผลักดันทั้งแรงงานกัมพูชาและชาวไทยที่ข้ามแดนผิดกฎหมายกลับประเทศต้นทางขณะเดียวกันก็อำนวยความสะดวกในการรับคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับเข้าประเทศโดยมีการออกประกาศให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบแล้วนะคะ
ขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกนะคะเรื่องของการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก
ไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้ว พรรคภูมิใจไทยกำลังพยายามประกาศตัวเองให้เป็นที่ให้ดูกันอยู่
บอกว่าเป็นการสมควรค่ะจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจ บริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบูรณาการการปฏิบัติงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เราเป็นรัฐบาลแล้วถ้าวันนี้ตั้งรัฐบาล ได้ตามกติกากฎระเบียบทั้งหมด
ให้มีความเป็นเอกภาพมุ่งเน้นแก้ไขความตึงเครียดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนกับประเทศกัมพูชาอย่างมิตรประเทศที่ใฝ่สันติจะพึงปฏิบัติต่อกัน
รักษาการ รัฐมนตรีต่างๆรักษาการ เป็นรักษาการเลย ไม่ได้เป็นรักษาการและเป็นรัฐมนตรีตามกฎระเบียบก็รัฐธรรมนูญ
บนหลักการทวิภาคีและด้วยสันติวิธีเคารพซึ่งกันและกันนะคะ
คนที่ถูกเลือกมาเป็นผู้รับผิดชอบ แทนท่านนายกที่
ในเอกราชอธิปไตยความเสมอภาคและบูรณภาพแห่งดินแดนรวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อสาธารณชนค่ะ
ค่ะโดยการจัดตั้งสบทก.โดยมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะคะนั่นคือการติดตามตรวจสอบวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ตามแนวชายแดนอย่างใกล้ชิดให้ความเห็นและเสนอแนะเกี่ยวกับมาตรการที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ในการบริหารสถานการณ์และมีการหารือกับนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีแล้วแต่กรณีเพื่อพิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไปนอกจากนี้ยังช่วยบูรณาการการปฏิบัติงานของทุกหน่วยงานเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนให้มีความเป็นเอกภาพแต่งตั้งคณะอนุกรรมการคณะทำงานหรือมอบหมายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ได้ตามความจำเป็นและเหมาะสมรายงานผลการปฏิบัติงานสถานการณ์